ถมดำแล้วอัดสีขาวนะ อันนี้เป็นงานแก้นะ ใครที่อยากรู้ว่าเป็นไงอ่ะ นี่เข้ามาดูก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ ตอนเสร็จใหม่ๆนะ อันนี้คือเอาตรงๆก็มันจะเป็นแบบเนี้ยประมาณ3 เดือน มันสีมันจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณ3 เดือนแรก แล้วหลังจากนั้นมันก็จะจางลง ถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะ สีมันก็จากสีขาวมันก็จะ drop ลงเป็นสีเทาหน่อย มันจะหมองๆหน่อยอ่ะ มันจะไม่ขาวแบบนี้ตลอดไปนะสำหรับคนที่คิดจะทำแบบนี้นะ มันก็ต้องคอยมาเติม มาย้ำใหม่จนแบบว่าจนมันนวลที่สุดอะครับ แต่ว่าในตอนเนี้ยมันยังดูขาวอยู่ใช่ไหม แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งอะมันจะไม่ขาวแบบเนี้ย มันจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเป็นสีประมาณอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะ ประมาณนี้ มันต้องคอยมาย้ำนะ ต้องหลายรอบนะครับ กว่ามันจะขาวได้แบบเนี้ย แต่มันขาวได้ไหมมันขาวได้ แต่ต้องย้ำหลายรอบ ก็ฝากไว้นะสำหรับคนที่อยากจะอัดขาวนะ ต้องทำใจหน่อย ต้องหลายรอบนะครับ
ยอมปวด
ใช่ยอมปวด
ยอมร้าว
เจ็บด้วย โอเค รู้เรื่อง